ทุกคน เราจะไหนหมวกพี่ต่อย ขอหมวกหน่อยได้ไหมคะ
ใช่รถมีไหม
มารับเสด็จแพ้พี่มารับเสด็จหน่อย
โอ้ล่างถวยอยู่ก็เลยไม่ได้รับเสด็จ
ของบ้านเปิดแล้ว มาแล้ว
ว้ามันพากันตัดอีหยัง หาย่างขามมาเด้อผู้ใดก็ได้ ย่างขาม ย่างขาม
แม่
จ๋า
พาหนูไปชมสวน
ไป
ไปเดิน
ไป
หนูเดินตาม
ด้านไหนอะสวนนะลูกเนี่ย
ก็นี่ไงสวน มันหมดรุ่นแล้วล่ะ
นะ อืม
เพราะว่า คุณพี่คิดเดินก่อนค่ะ
ค่ะ มีฮ่องเต้
จะได้ จะได้ถ่ายเจ็ดวิดีโอมั่ง
ไหนอะลูกสวนเขาอยู่ข้างหลังเหรอ
นี่ไงสวนแม่
อืม
แม่หนูจะพาแม่ไปกินตากบ
นะ
เขาเรียกอะไรตะขบใช่ไหม
ตะขบตะขบ
ตะขบใช่ไหม
โอ้ยนี่น้อยนา
แม่ดูยะนางสิ แม่ดูยะนางสิ
โอ้โหเป็นกอเลยโอ้โหเป็นพุ่มโอ้ยทุกยังเนี่ย
ใช่ ยังไม่สุกยังไม่สุก ยังลูกเล็กอยู่
เนี่ยนี่เนี่ย
น้อยหนาเขาจะสุกประมาณโน่นเดือน
โอ้ยยังไม่สุกยังไม่สุก
อีกนานแม่อันนี้คือลิ้นจี่นะแม่เนี่ย
อืม อืมไหนอ่ะ เออลิ้นจี่
เขาเริ่มหมดรุ่นแล้วมาแม่นี่มาดูตะกบตะขบตะขบเนี่ย
ตะขบตะขบ
มาดูตะขบเนี่ย ช่วงที่หนูมากันเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะ อายเขาตัดทิ้งแล้วแม่
ไหนอ่ะ
นี่
เออทำไมเขาตัดให้แตกเหรอ
แกตัดให้แตก
เออไป
แกตัดทิ้งไปเลย
เอาแล้วต่อยไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงเขาตัดทิ้งเนี่ยว้ายลูกตะขบแดงเต็มเลยนะ
เออนะกินได้เนี่ย
เออ แกเริ่มตัดแล้วอ่ะ
นี่ใบหม่อนป่ะลูก
ใช่ใบหม่อน
มันใบใหญ่เงี้ย
นี่มะ แม่นี่มะม่วงที่ลูกใหญ่ๆเหมือนของหนูอ่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยมะม่วงที่ลูกใหญ่ๆแม่นบ่พี่
เออ
ค่ะ
มะม่วงลูกใหญ่ๆ
ใช่
อันนี้เคียนเคียน
ที่บ้านหนูก็พันธุ์เดียวกันกับของพี่เนี่ย
วุ้นเส้น
ปีนี้จับอยู่สองลูก
โอ้อันนี้ปีที่แล้วให้ดอกหลาย
นี่
นี่ประมาณ50กว่าหน่วยปีที่แล้ว
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
อือฮึ
นี่
นี่ลูกนี้เหลืองแล้วนี่
มันยังไม่แก่ใช่ไหมคะ
แก่แล้วค่ะ
อืม อื้อหือทำไมขยันปลูกขนาดนั้น
โอ้ยดกยังดกอยู่นะ
อืม
นี่ยังดกอยู่
ใครอยากได้ก็เอาไปกินเพราะว่าถม
เจ้าของสวนค่ะ ดูสิ แต่งตัวเจ้าของสวนนะคะ เหมือนมากเลย
น้ำดอกไม้มันไม่ค่อยมีแล้ว
น้ำดอกไม้
จ้ะ
มีถมอยู่ไอ้
พี่เขาบอกว่าน้ำดอกไม้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เพราะหมดรุ่นแล้ว
นี่มะม่วงน้ำดอกไม้อยู่ตรงนี้สองลูก
แล้วมะม่วงมันมีอะไรบ้างลูก
พี่ถม
ไม่มีแล้วมัน
พี่ถมมันเป็นดอกอีกแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
พี่ถมมันเป็นดอกอีกแล้วอ่ะ
โอ้มันบ่ติดดอก
แม่นปะ
แล้วจะไปเบิ่งไอ้ปีกล้วย
นี่ไงเดี๋ยวเอามะละกอปลูกก่อน
มันสุดแล้วไป
มะละกอสุกแล้วหนึ่งลูก
เนี่ยมะละกอ
มันบ่สุ ลูกดอกมันแม่งจริง
น้อยหนาสุกแล้วเหรอลูก
ยัง
เห็นไหมทุกคนมะม่วงเริ่มหมดแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีแล้ว หมดรุ่นแล้ว
ว่าสิเกี่ยวปีกล้วยมันสั่นโพดเกี่ยวยาก
ใส่มาในถุง
ไปเอาไปกินเชื่อ
อุ้ยไปได้อะไรมาน่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ
มหาชนก
หมดยัง
ต้นตรงนู้นเต็มเลยค่ะ เอ๊ะต้นไหนเนาะ ต้นนู้นค่ะ
ไปเก็บมาหาชนกมา
เก็บบักเขือ
หน่วยบ่งามเก่าเนาะเพราะว่าน้องสิตัดกิ่งมันไปบด
อุ้ยลูกไก่ด้วยลูกมันน่ะ
เอ้ยแม่เจ๊เสื้อใส่
เออเอาลูกเสื้อขาวไม่ต้องไม่ต้อง
เอาแค่นั้น
นี่นี่สองลูกอ่ะ
เดี๋ยวยางมันโดนใส่ นั่นอีกลูกหนึงอยู่ใต้เนี่ยตั้งสามสี่ลูก
มีแต่ลูก
นี่บ่
เออ
เดี๋ยวถุงขาดเด้อ
นู่นน่ะลูกใหญ่ลูกนี่
นี่ใส่
เอาใส่นี่ถึงไปใส่
เดี๋ยวเราไปแบ่งกัน
สามลูก
นี่บ่
อือฮึ
เออ
เพราะว่าจะตัดบทแล้ว
เอาแล้วเขา
นั่นอีกลูก นั่นอีกลูก
ใส่
นั่นอีกนั่นอีก
นู่นน่ะ
เราเอาแล้ว
ให้เห็นเจ้าเห็นให้เป็น
เราเอาแล้วเราเอาแล้ว
ปุยไปทางนั้นอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยสองลูกอ่ะ
เดี๋ยวไปเอามหาชนกมามหาชนกอ่ะ
คุยต้องเข้ารูอื่น
เข้ารู
น้องปุยน้องปุยต้องเข้ารูอื่นนะคะ รูนั้นมันแคบค่ะ
เข้าไปเข้าไปในรูนั่นแหละสองลูก
ดูทุกคนเก็บมะม่วง
มหาชนกมันเปรี้ยวหรือหวานนะลูก
อ่ะโยนโยนใส่หนังอ่ะ
ไหนลูก
ต้นข้างในนู่น
เยอะไหมเยอะไหมไปไหม ไปเก็บมหาชนกกันไป
ตีน้องสองหน่วย
แม่เดินไปตรงนั้นอ่ะ ไปเดินไปตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนลูก
ตรงนั้นอ่ะ
มันแก่แล้วใช่ไหมลูก
โอ้ยมัน
แก่แล้วมันสุกตั้งนานแล้ว
แทนลูกมหาชนก
เพราะว่า
แม่ไม่ต้องถามมาแก่หรือเปล่ามันแก่เกินแก่แล้วมันแก่ของเรา
มาแม่มาปูนามาแก่ลูกแดงๆมาเลยแม่ชอบกิน
พี่สงสัยหนูเด็ดเอาลูกอ่อนมันไปเหมือนนั้น
นี่ลูกนี่
มันก็เลยดำ
อันนี้แก่มากเลยนี่ใหญ่
หนูว่าหนูเด็ดลูกอ่อนไปนะวันนั้นมันเลยด
นี่ลูกเอออันนี้
โมโหแล้ว เอาไว้ได้นะเพราะเดี๋ยวไปเอาที่เก็บมาเก็บ
ำพี่พวกนี้เกือบล่นใส่หัวเจ้าของ
เสียคือพ่อเสีย
บ่ถือมันพี่ก่อมันน่ะ เกือบโลนใส่หัวเจ้าของ
อะไรอะไรเปียมันไหม
นี่
เนื้ออะไร เพราะเป็นพันเนื้อ ลูกชายตื่นเต้นไปเห็นรูปเจ้าโซ ว้าแล้วเพิ่นแม่แม่รู้พ่อน่ะสวนเจ้าเพิ่นว่า
<laughs> ลงคลิปบ่
เออเพิ่นใน TikTok เพิ่นก็เบิ่งเนาะ
ติ
เพราะว่าเพิ่นมาติด เพิ่นมาซื้อทีวีข่อยมันเสียเนาะเพิ่นซื้อให้ใหม่ลูกสะใภ้ซื้อให้
โอ้
ข้าที่แล้วพี่สาวก็ลืมมันอ้อย
ไอ้หนูมันเหี่ยวหมดแล้วล่ะ เอาปีหน้าปีเอา
พอแล้วพี่เอาให้พี่ต่อย
กินไว้
คนลูกเก็บ แม่เพิ่นจะจักหน่วยละมียายยาย
เจ้าได้จักหน่วยแล้ว
ยายอยู่ไส
นี่หนูได้บักหลาย
แล้วยายได้พ่อเราไปบุม่วงอยู่ไสเนาะหั่น
พอแล้วพุ่นเราเอาเท่านั้นแหละ
ยายได้พอหรือยังมะม่วงอ่ะ
มาค่ะมาเอามาให้หนู
นี่ก็บดได้ตั้งหลายชั่วโมงได้นี่
จะแม่นขยันเอาใส่ไป มีหน้าสวนพี่มันงามเพราะว่าพี่บด พี่บด พี่บดอันนี้ พี่บดอัน
พี่ไปหาถุงที่ไล่ก็เอาถุงดีก็เอา
หนูสิไปเอาวาเลนเซียพี่บ่ทันได้ไปเอาเลย เจ้าของ
บ่เอ้ยไปทายได้เจ้าของ
เอาถ่ายพี่
ไหนหน่วยไหนนี่
นั่นน่ะหน่วยใหญ่ๆนั่นน่ะนั่นจ้า
เมื่อวานนี่เก็บให้เนเบอร์นี่ทั้งหน่วยสูงหน่วยดิบข่อยเก็บให้หมู่ทุกอาทิตย์
คนฝรั่งหรือคนสเปน
ฝรั่ง
ติ
แล้วข่อยก็เก็บไปหาหมอแม่งอยู่วันอังคารเนาะ
นั่นอีกหน่วยหนึ่งพี่สุกแล้วพี่นี่
ในเล่า50พาวเนาะ
ปาดโต
เนี่ยเพราะว่า
ฝรั่งเพิ่นก็กินเป็นเนาะ
หมอแม่งเพิ่นเป็นคนเวียดนาม
ว่าติ
เพิ่นลดราคาให้ข่อย อันยังบ่มาแต่เช้า
พากันไปวัดอยู่ มันสุกแล้วบ่พี่
มันก็พอมีเนื้อกินอยู่แต่ข้าจะถ่ายรูปเลยนี่ก็ได้บ่ได้กับบ่ม่วง
บ่ได้ดอกบ่ม่วงสิให้เก็บเอาก็บ่เก็บ เอาไปเอาใส่ถัง
คะแม่เอ้ยใจใจเย็นเพิ่นว่าเพิ่นขายจังได๋เพิ่นให้มื้อนี้เพิ่นให้กินฟรี
ให้กินที่ตั้งแต่โทรบ่ไปบอกคุณละ
อ่าฮะ
เอาสิเอาหน่วยสุกไว้อย่างนี้
อ๋อเอา
พี่นี่แต่มันสุกแล้วพี่
เอากระเด็ดเอาซะแม่สิ
หนูเอาบ่ถึงหนูเอาบ่ถึงจ้ะ
พี่จองค่ะน่ะลูก
นี่คันนี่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 มันสุกเลยนี่
เบิ่งเป็นบ่เนาะ
กูนั่งมาเบิ่งทางนี้
ยังมีอยู่ป่ะจ้ะ
ยอดตรงๆเลงๆอยู่นี่
อันหน่วยไหนหน่วยนี่ที่มันสิสุก
นั่นเด้นั่นหอยต้องนอง
มันก็สิสุกต้นสุกหน่วยแล้วเนาะเกี่ยเนาะ
มันแก่แล้ว
มันแก่แล้ว
เมื่อใด
มาเก็บมะม่วงนะคะ
คันวันธรรมดาเขาบ่มีรันบ่
ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก
บอกกันหน้ามันบอก
โอเค จะเป็นคนจัดการ
จ้ะ คุณคิด ที่สองลูกเนี่ย เขาบอกให้มาเด็ดเอาเลย
มันได้เยอะแล้วพี่
นู่นแม่ด้วยเนื้อแกน่ะตูดเหลืองอังแรงอยู่นั่น
ไหนอยู่ไหน
นั่นแหละเขามุดเข้าไปมุดเข้าไป
มุดเข้าไป
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้น นี่ปะคะ
เออ
นี่คุณพี่คิด
นั่นแหละกินกินเหลือง ได้ขึ้นมาสิท้ายลูกกับผีขึ้นแลนหนี ย่านยาง
ยันยัง มันเยอะจัดไม่รู้จะเอาลูกอะไร มันเยอะ
เอาไปกินต้องเบิดเด้กินให้เบิดบ่กินบ่เบิดไปโยนทิ้งบ่ได้เด้
โอ้ย ไม่มีทางโยนทิ้งขนาดดำๆหนูยังกินเลย
พี่ขึ้น
ขนาดที่ดำๆหนูยังกินเลย
ปาด ปาดมันออกเหมือนดำ
ปาดมันออกหนูไม่ทิ้งหรอก
เออ
ๆมันเก็บไปโดนก็มูแหมมันก็ดำเหมือนตัวเนาะ
โอ้ย
หนูเก็บประมาณอาทิตย์กว่า
อาทิตย์จึงได้
พี่อาทิตย์กลัวมันดำตั้งแต่อาทิตย์กลัวแล้ว
ตั้งแต่มือ อันเพิ่นสิทามันเหลืองปีนี้
หนูคิดว่ามันจะเหลืองมันไม่เหลือง
มะม่วงไม่เหลือง
ปีนี้ บ่เหลืองเพราะว่าหดน้ำหลายคือมันสิได้น้ำหลายแฮะ ตอนมันแห้งอะเนาะ ว่าสิ
มาหาหนูเนี่ย
อาหารแม่
มันยืนใกล้ๆหนูเนี่ยนี่ ลูกชายสิได้เห็นแน่นี่ นี่ลำไยนะคะ กินคาต้นเลยได้ป่ะพี่ พี่กินยังจะได้บ่
กินแล้ว
ได้ แต่มันบ่ทันได้คันมีเนื้อ อันนี้เนื้อหลายเด้
ที่มันหวานอยู่ดีละปูนะ
นี่ไงพี่คุณคิดนี่
เอาพี่ดอย มาถ่ายรูป เออเอาไปฝากพี่ไอ้
พี่สีนาง พี่เลย
ลูกเบิ้มเนี่ย
พี่ชักยาบอก
โอ้แต่ที่สวยข้างหลังสวนสวยมากเลยค่ะเจอที่เยอะ
สวยนะ เธอมาถูกวัน
โอ้ยต้องมาค่ะถ้ามีผลไม้
Happy Birthday
ค่ะขอบคุณค่ะ
นู่นลูกไปดูช่องปูนาเขาเนี่ยเขาเป็น
เพราะว่า
เป็นยูทูบเบอร์
มาอยู่ที่นี่หลายปีแล้ว
คนตาม
พี่ทำเงี้ยแค่เล่นเล่นเล่นเป็นไงคนตาม
ก็ แฟนเขามาอยู่
หนูถามนิดนึงค่ะ
เป็นแค่หมื่นเดียว
หนูถามนิดนึงถังขยะอยู่ไหนคะ
อย่างนี้จะ เรา
นี่นี่น้องเปิ้ลพี่ฝากหน่อย
นั่นนะน้องเปิ้ลเดินไปเคาน์เตอร์ตรงซิงค์น้ำอ่ะสุดเลยค่ะ
แล้วก็ เราก็มีแค่นิดเดียวใช่ไหมโคเตอร์จากที่นอนก็เลย
อันนี้ถ่ายที่ห้องรับ
ใช่แม่ซื้อตั้ง 200 เนี่ย
ตัวเองแล้วไม่ต้องไปกวนเขา
เหรอ
ใช่
ซื้อที่ไหนนะเวีย
ก็
แม่ซื้อที่เมืองไทยอ่ะ
เวียด
ดนามของถูก
เวียดนามของถูก
จากออร์แลนโด
ไอ้มีกรอบเอาออก
ดูไบอ่ะ
บ่เป็นหยัง
ใส่ตู้เย็น
นะ
ใส่ตู้เย็น
ได้
แต่แพงมันไม่ค่อยมีหรอกมันเต็ม
ได้
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว
เอ้าเอามะม่วงวางทางข้างในบ้านนะเปล่า
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะค่ะบักม่วงเด้ที่ลังนั่นเด้
ม่วงเชียวเสวยพี่สาวแหม
อ๋อลัง
no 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 ลังลังด้วย
โอ้พี่ขอบคุณหลายๆตุ๊กตา
Yes ma'am, yes ma'am.
ขอบคุณมากมาก ก่อนมา เดี๋ยวเจอกันเด้อ คุณไปแล้วนะเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคนเราจะกลับกันแล้ว กลับบ้านกันแล้ว คนข้างบ้านนี่
ทำไมจะไปชนเขา
เขาก็ถอยหนูก็ถอยต่างคนต่างถอย
อ๋อ
จอนตะโกนใส่หนูว่าเอ๊ะปากทำไมปากงุบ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 หนูเลยหันกลับหลังโอ้ย
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ปกติร้องรถหนูมันจะร้องกิ๊ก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 นะ
แบบไม่ร้อง
มันเสือกไม่ร้องงวดนี้ เกือบไปไหมล่ะ หนูน่ะสิผิดหนูไม่ใช่เขาผิดนะหนูเนี่ยผิด
อันไหนน้ำ
เต็มประตูเลย
น้ำอาเปิด